ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นนะคะเพื่อร่วมเปล่งเสียงนะคะกล่าวคำอธิษฐานโดยพร้อมเพรียงกันตามท่านประธานในพิธีค่ะ
ขอให้ทุกท่านกล่าวตามข้าพเจ้า ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จ
แด่พระบาทสมเด็จ
พระบรมชนกาธิเบศร
พระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคลแด่
ถวายพระพรชัยมงคลแด่
พระบาทสมเด็จ
พระบาทสมเด็จ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินี
พระบรมราชินี
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
เพื่อทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เพื่อทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ขอให้สันติภาพอันถาวร
ขอให้สันติภาพอันถาวร
จงเกิดในโลกมนุษย์โดยเร็ววัน
จงเกิดในโลกมนุษย์โดยเร็ววัน
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ขอให้ธรรมนำโลก
ขอให้ธรรมนำโลก
และขอให้ศาสนาทุกศาสนา
และขอให้ศาสนาทุกศาสนา
จงยืนยงคงอยู่คู่โลกมนุษย์
จงยืนยงคงอยู่คู่โลกมนุษย์
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ขอให้มนุษยชาติ
ขอให้มนุษยชาติ
จงเข้าถึงศาสนา
จงเข้าถึงศาสนา
และพระเจ้าที่ตนนับถือ
และพระเจ้าที่ตนนับถือ
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
ข้อที่หก
ข้อที่หก
ขอให้โลกมนุษย์
ขอให้โลกมนุษย์
จงสะสมธรรมะ
จงสะสมธรรมะ
อย่าสะสมอาวุธสงคราม
อย่าสะสมอาวุธสงคราม
ข้อที่ 7
ข้อที่ 7
มนุษยชาติ
ให้มนุษยชาติ
จงตัดสินปัญหา
จงตัดสินปัญหา
ของโลกด้วยสันติวิธี
ของโลกด้วยสันติวิธี
ไม่ใช้อาวุธสงคราม
ไม่ใช้อาวุธสงคราม
ขอให้ภัยจากสงคราม
ขอให้ภัยจากสงคราม
และความขัดแย้งต่างๆ
และความขัดแย้งต่าง
ๆของโลกยุติโดยเร็ววัน
ของโลกยุติโดยเร็ววัน
ข้อที่ 8
ข้อที่ 8
ขอให้มนุษย์โลกทั้งหลาย
ขอให้มนุษย์โลกทั้งหลาย
ใช้ความคิดเป็นพลังแห่งสันติ
ใช้ความคิดเป็นพลังแห่งสันติ
อย่าเป็นพลังแห่งการเข่นฆ่ากัน
อย่าเป็นพลังแห่งการเข่นฆ่ากัน
ขอให้มนุษยชาติ
ขอให้มนุษยชาติ
จงอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
จงอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ข้อที่ 9
ข้อที่ 9
ขอให้ผลร้ายที่จะเกิดขึ้น
ขอให้ผลร้ายที่จะเกิดขึ้น
แก่โลกมนุษย์
แก่โลกมนุษย์
จงกลายเป็นผลดี
จงกลายเป็นผลดี
และขอให้ภัยธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆ
และขอให้ภัยธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆ
จงบรรเทาและสลายไปในเร็ววัน
จงบรรเทาและสลายไปในเร็ววัน
ข้อที่ 10
ข้อที่ 10
ขอให้คำอธิษฐานนี้
ขอให้คำอธิษฐานนี้
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป